สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดสามีนะคะตรงกับวันที่หกเมษายนนะคะ วันนี้เราก็จะมาฉลองวันเกิดเล็กๆในครอบครัวนะคะปีนี้เราไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ไม่ได้ออกไปฉลองข้างนอกนะคะเนื่องจากโควิดระบาดนะคะเราก็ฉลองเล็กๆในครอบครัวนะคะสำหรับเมนูวันนี้ก็จะเป็นจิ้มจุ่มนะคะง่ายๆสบายๆสไตล์ครอบครัวนะคะฉลองกันสี่คนแล้วก็วันนี้ไม่ได้บอกใครมากินฉลองที่บ้านนะคะเพราะว่าเราก็มีลูกน้อยก็กลัวโควิดนะคะเพราะว่ารอบข้างบ้านๆเราเนี่ยก็คือ โควิดระบาดเยอะมากแล้วก็ ติดโควิดกันเยอะในหมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะ ก็เลย เน้นในบ้านก็พอ
ส่วนลูกชายตอนนี้ก็รอฉลองจนหลับแล้วนะคะ เรียกว่าเอาแรง เอาแรงไว้รอฉลอง วันเกิดกับพ่อนะคะ อืม ตุยหนุ่ยเลยลูก อ่า ซูม ซูมหน้าใกล้ๆล่ำซ้ำ
หมูเงี้ยวอี
ของขวัญวันเกิดปีนี้ เอาลูกอีกคนไหม เอาไหม
ครับก่อน
<laughs> ไอ้บอกอยากมีน้อง ไอ้หมอบอก
ไม่กินเลยน้ำซุปแล้ว
มันเหนียว ก่อนนะ
มีอย่างเอ๊ะ
อืม
โอ้ดูนี่ซุป
ทุกคน
น่ะ
เจ้าของวันเกิดปีนี้อายุครบเท่าไหร่ <laughs> สามสิบ สำรวจ สำรวจ เอ๊ะผู้สาวบางพก
บอกแฟน
เดี๋ยวมีร้อง เดี๋ยวมีร้อง เดี๋ยวก่อน
บอกแฟนนี่บอกแฟน
<laughs>
ดูได้ ไปยาวแล้วนะ ไป
ซอยค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันเกิดของสามีนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เป็นปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะจบแบบเป่าเค้กหรือว่าไม่ใช่เป่าเค้กนะ เป่าเทียน หรือแบบจบที่มันแบบสวยมุ้งมิ้งกว่านี้นะ แต่ว่าลูกชายนะคะไม่เอื้ออำนวยดู ดงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้น้ำหอมกับครอบครัวนะคะ ก็ต้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาลูกชายนอนก่อนนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ